สวัสดีครับวันนี้พบกับผม ตากล้องข้างหนน By น๊อตวัยรุ่นเก้าแปดนะครับ วันนี้อยู่ที่หน้างานหจกกระแสสินธุ์การโยธานะครับ วันนี้พบกับผม วันนี้มาดูหน้างานที่ อำเภอรัตภูมินะครับจังหวัดสงขลาเป็นถนนเบิกใหม่นะครับสายเมืองเก่าคลองโพนะครับ ตอนนี้อยู่กับเบอร์ห้าสิบสองนะครับ ขับโดย นายหัวแม็กนะครับ นายหัวหนุ่มใหม่ไฟแรงนะครับ คันนี้นะครับขับเร็วยิ่งกว่ารถไฟอีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะครับกำลังถอยครับกำลังถอย มีบีบแตรทักด้วยนะครับ นะครับกำลังถอยไปที่นะครับ นู่นก็แมคโครนะครับ ตัวสองร้อยครับตัวสองร้อยคูเบโก้ ที่มานี้นะครับมีรถเยอะ เจ็ดสิบกว่าคันนะครับ เฉพาะสิบล้อเจ็ดสิบกว่าคัน นะครับ ทีมงานวัยรุ่นเก้าแปดนะครับ นะครับยกดำแล้วครับยกดำแล้ว แมคโครก็หมุนไปหนึ่งสเต็ปครับแมคโครก็หมุนไปหนึ่งสเต็ป นะครับยกดำแล้วทีนะครับเป็นการตีลูกรังนะครับตอนนี้ชั้นลูกรังครับ นะครับ ตีนะครับตอนนี้ตีแล้วเสร็จ ตีว่าตาตื้อครับ ผมก็อยู่ในร่มครับมันร้อน ร้อนไม่ไหวจริงๆครับ ผมก็ยืนตายอยู่ในร่ม นะครับขับออกแล้วครับขับออกแล้ว นะครับมีการเปิดกระจก ทักทายครับคนข้างๆเปิดกระจกทักทายนะครับเสียงแต่ก็ติดตีติดตีติดลอยนะครับเจอกันเดี๋ยวนี้ครับ